คนไทยขอวีซ่าเดินทางพุ่งสูงหลังเปิดพรมแดน นายกาวชิกกอช หัวหน้าภูมิภาคออสตราเลเซีย วี เอฟ เอส Global ผู้ให้บริการ outsource รับคำร้องทำวีซ่าทั่วโลกกล่าวว่าการยื่นคำร้องขอวีซ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนักเดินทางจากประเทศไทยเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผลมาจากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นจากการเปิดพรมแดนระหว่างประเทศและเที่ยวบินระหว่างประเทศกลับมาเปิดให้บริการตามปกติในหลายเส้นทางค่ะ ปลายทางที่ได้รับความนิยมได้แก่ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และการขอรับบริการพิเศษเฉพาะบุคคล การยื่นคำร้องแบบบริการพรีเมียมหรือบริการเสริม เช่นการยื่นคำร้องขอวีซ่านอกสถานที่เพิ่มขึ้น สอง เท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยยังสร้างปรากฏการณ์การยื่นคำร้องขอวีซ่าเพิ่มขึ้น ห้า เท่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สะท้อนถึงความมั่นใจในการเดินทางที่ฟื้นตัวจากการเปิดพรมแดนระหว่างประเทศ และสายการบินระหว่างประเทศกลับมาให้บริการตามปกติค่ะ แต่จำนวนดังกล่าวยังต่ำกว่าช่วงก่อนเกิดโรคระบาด โดยฤดูท่องเที่ยวต่างประเทศช่วงที่ได้รับความนิยมสูงสุดจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ